อันนี้เทปเปล่าครับถามพ่อมึงดูอะครับแม่งไม่หยุดเลยอะฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
วันนี้ขอเล่นดีได้ไหมครับพี่
เออเดี๋ยวเล่นดีอยู่แล้ว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อันนี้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 น้องน้องผม donate ไปสามสิบอะช่วยคืนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคถ้าถ้าไม่คืนมีเคลียร์นะครับ
ครับผมได้ครับพี่เบอร์มาเลยครับ
โอเค โอเคโอเค
ฮัลโหลครับ
มึงเอาไงตัดต่อไอ้เหี้ยมึงเอาไงเอาไหม
เอา
หาไอ้สัตว์มึงจะเอาปืนหรือเอาอะไร
ไม่เอาอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาอะไรเลยครับพี่ไม่เอาครับ
ไอ้สัตว์ให้กูเดือดแล้ว stream ก็ช้าไอ้เหี้ย
ขอขอโทษ
มึงมาได้ไหมห้าหกโมงอะเด็กเขาเลิกเรียนกันอะไอ้สัตว์
ครับพี่ครับขอโทษด้วยครับรุ่นใหญ่ครับ
มาให้ไวด้วยนะไอ้เหี้ยกูจะดูลูกกูรอดูอยู่เนี่ย
ได้ครับพี่รุ่นใหญ่ได้ครับพี่
ไอ้เหี้ย สัตว์แต่กูเอาจริงด้วยไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่เหมือนเก่งนะ
ฮะฮะมึงว่าไงนะ
เอะ เอาผมจะรับสายโทษโทษโทษไปอุ้ยขอโทษครับพี่ใหญ่
นี่อ่ะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบ
ครับพี่ครับครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะรับสายมึงก็มาว่ะไอ้เหี้ยฮัลโหลครับ
จอร์ด โดดไปห้าบาทไม่ขึ้น ผมโดดไปห้าบาทไม่ขึ้นนะพี่
มันจะเป็นคงขึ้นให้พ่อมึงอยู่หรอกห้าบาทอ่ะ ฮัลโหลครับ
ฮะ
ว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงครับ
อ่าพี่เป็นกำลังใจให้ตานะ
อะไรนะครับ
พี่เป็นกำลังใจให้ตาใครจะว่าอะไรเองอ่ะพี่ก็ดูเองเสมอ
เอ้ยขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับพี่
สู้นะ
ครับพี่
ดี
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ นี่มันต้องเจอคนดีๆอย่างนี้
ฮัลโหลครับพี่มาลี
ครับว่าไงน้อง
วันนี้วันนี้เอานะพี่
โอเคน้องได้ พี่สู้ๆอยู่แล้ว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ
อ๋อคุณตอตติใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะพอดีเดี๋ยวเจอกันในเมืองนะคะอุ๊ย
อ๋อได้ครับได้ครับ
เป็นแฟนเอ่อคุณมาชูเหรอคะ
อ๋อไม่มีครับไม่ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าจำผิดขอโทษด้วยนะคะ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าว่าไงครับ
เออผมมาจากธนาคารธกสเนี่ยครับ ได้ได้ข่าวว่าติดหนี้ประมาณล้านหนึ่งตอนไหนจะโอนมาให้ครับ
ผมไม่ได้ไปทำธนาคารกสยกยศนะครับ
ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะเขาเขาโทร มีคนแจ้งมาว่าคุณคุณติดสินบนธนาคารอะไรนี่แหละครับ
มึงมั่วแล้ว มึงไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ติดสินบนพ่อมึงเฉพาะสินสินเชื่อกูยังไม่ได้ทำเลยฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อันอันนี้พี่จะเอาเงินไปเติมกาชาป่ะครับพี่ตะ
เอาครับเอาครับ
ไอพี่เอาไปเล่นพนันวันเนี่ยพี่
อ๋อเล่นนิดหน่อยครับน้องพวกสลงสลัดอะไรอย่างเงี้ย
ผมแจ้งความนะครับเนี่ยอันนี้มิจฉาชีพนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงว่าพี่จะไปเล่นวัวกระโดด
อ๋อ เย็ดงัวพี่เย็ดงัว
เย็ดงัวพ่อมึงอะเย็ดงัว ใครโทรมานักหนาวะฮัลโหลครับว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ไอ้ตาเป็นไรชอบไม่อ่านเม่นคนดูครับ
ก็อ่านอยู่ครับแต่มันอ่านไม่ทันครับ
เอาเอาโลโก้ขึ้นกี่บาทครับ
โลโลโก้อะไรครับเนี่ย
โลโก้ตรงข้างๆครับ
อ๋อ
เอาจะเอาขึ้นแทน I have ซี พี ยู ครับ
โอ้โหอันนั้นต้องจ่ายหนาหน่อยนะครับถ้าจะมาขึ้นอย่างนั้นน่ะ
เท่าไหร่อะครับ
มันต้องมีหลักหลักทรงหลักแสนนะครับพี่
แสนเลยเป็นแสนเลยเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแต่ผมขอบังแจ็คแป๊บนึงนะ
โอเค ฮัลโหลครับ
อ่าร้านแหม่มโพธิ์ดำอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างๆร้านพ่อมึงตายอ่ะโพแดงอ่ะ
แหว
ฮัลโหลครับ ไข่แม่งโทรมานักหนาวะฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
เอ้ยเมื่อไหร่จะมาส่งอะครับผมรออยู่ตรงหน้าบ้านนะครับพี่ไอ้ชุดชุดชุดใหญ่ร้อยเก้าเก้าจุดใจอะครับฮัลโหล
ไปซื้อกับพ่อมึงอะจุใจอะ
จุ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 ใจครับจุใจจุแมมไม่ใช่ครับร้านชื่อจุใจจุแมม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อโทษทีครับนึกว่าผิดร้านไอ้ชื่อเด็กชื่อกระจอกมากนะ
อะไรอะอะไรอะฟอร์มแลบอะไรอะบ้านหนองฟอร์มแลบมาไงอะ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
เอ่อผมอยากถามว่าพี่ชอบเบียร์หีหรือชอบกินท่อมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่ชอบเบียร์หีหรือพี่ชอบกินท่อมครับเนี่ย
เลียหีครับ
อ๋อหน้าหีนะครับเนี่ยพี่อะ
หน้าหีแม่มึงอะ
พี่
ว่าไงครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
โหลครับ ว่าไงครับ
บ้านพี่นี่มี
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับไอ้เยี่ยมแหม่มลอตเตอรี่ดอกทอง
ฮัลโหลไอ้สัตว์
ครับพี่ครับว่าว่าไงครับพี่ชาย
เมื่อกี้มึงแฟนกูโดนเน็ตมือไหลสัตว์ไอ้ควาย
ไม่มีนะครับพี่ชายใหญ่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูหน้าบ้านไอ้เหี้ยไอ้ลูกกะหรี่
ครับพี่ผมขอขอโทษด้วยครับพี่
ควายเหี้ยทำกิ่งนะมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้เหี้ย
โทษครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ชาย
ไอ้สัตว์เหี้ย
ขอโทษได้ไหมครับพี่
แม่พายมึงหน่อยเหี้ยรับหลังคนดูควาย
แม่มึงอะฮัลโหลครับ
อุ้ยฮัลโหลครับ
อะไรครับ
ผม เอฟ ซี พี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ อ่ามารีวันนี้พี่บวกบาคาร่าหมื่นว่ะเดี๋ยวพี่โอน donate ให้พันหนึ่งนะ
ได้ครับพี่ชายใหญ่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สักพักแหละรอดูได้เลยสักพักสักพัก
โอเคครับพี่ชายใหญ่บวกเยอะๆนะพี่
เออ support ตลอดเด้อ
ครับพี่ครับขอบคุณครับเอ้ยมีแต่คนดีๆเว้ยอย่างเงี้ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ฮัลโหลครับไอสัตว์เอาไงกูจะแค่กูนั่งขึ้นมานานละ
อะไรอ่ะมันไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ ครับ
ผมผมโคตร เอฟ ซี พี่เลยอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับฮัลโหลครับ
I love you, bro.
อะไรนะครับ
I, I really do. I love you. I love and respect you, bro.
ฝรั่งยังโทรมานะฮัลโหลครับกูกระทืบแม่งดีไหมเนี่ยพวกเด็กนรกเนี่ยไม่อยากทำพวกม้าในเหี้ยโทรมาอย่างเงี้ยให้ เอฟ ซี โทรมาไม่ใช่มา
เหี้ยอะไร
ฮัลโหลครับ
อีตาอีแมม
มันไหวไหมเนี่ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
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 ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับพี่
ผมโทรจากเอ่อตำรวจไซเบอร์นะ
ครับว่าไงครับ
ผมผมถามหน่อยครับว่าเวลา stream อะครับพูดจาให้มันเพราะๆหน่อยได้ไหมครับพอดีมันเด็กมันดูเยอะอะครับ
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับ
ผมผมผมฝากแค่นี้เอ่อพูดจาให้มันดีหน่อยเพราะว่าบางทีเรามีคนแชร์ทาง TikTok หรือว่าทาง Facebook อะไรเงี้ยมันมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมครับเวลาอ่าเด็กๆมันดูอย่างเงี้ยเด็กมันเนี่ยอายุสิบสองสิบสามอย่างเงี้ยมันเอาไปทำตามไง
อ๋อครับพี่
เออเขามีคนแจ้งมาครับผมฝากหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
เอ่อรับรับปากพี่นะ
ครับครับพี่ชายใหญ่
พี่คอยดูนะอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไงพี่ donate ไปให้นะหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยแต่อย่าไปเล่นสล็อตสล็อตนะ
อ๋อได้ครับพี่ชายใหญ่ได้ครับ
อ่าโอเคครับผม
เออมีตำรวจโดนเงินให้กูด้วยทั้งสองหมื่นเขาจะโดนกูจริงไหมเนี่ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ว่าว่าไงครับ
เอออันนี้มาจากช่องมาลีสวยมากป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อทำไมพี่หล่อจังครับ
อ๋อผมได้แม่ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้จากเพจหมอปลาปลากระป๋องนะครับ
อะไรนะครับ
เพจหมอปลาครับ
เพจหมอปลาเหรอครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ เอ่อพอดีทางชาวบ้านนะครับ แจ้งมาว่ามีนิโกเดินเข้าออกบ้านเจ๊แหม่มทุกวันเลยอะครับ
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็เห็นเห็นเขาแจ้งมาว่าเวลาเข้าไปสามสิบนาทีแล้วมีเสียงร้องกิ๊กกักกิ๊กกักตลอดเลยครับ ชาวบ้านก็เลยกลัวเป็นอันตรายครับ ใช่
อ๋อ ได้ครับมันผมว่า
ดูแลด้วยนะครับ
ผมว่าไม่มันมันไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมครับ
อ๋ออ้าวแล้วคนที่ชื่อแหม่มนี่ไม่ใช่แม่คุณเหรอครับ เห็น
อ๋อ
เขาแจ้งมาครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุณมาลีสวยไม่เท่าไหร่อ่ะสวยมากอะใช่
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ครับ
ด้วยนะครับ เดี๋ยวตำรวจเข้าไปนะครับ ขอไปคุยหน้าบ้านด้วย
ครับครับ ไปคุยกับพ่อมึงอะ
พ่อมึงนะครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
เออพี่มาลีผม เอฟ ซี พี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ เป็นแม่มึงไงไอ้สัตว์
ครับสวัสดีครับพี่มาลี
ว่าไงครับ
เอ่อพี่มาลี
ฮัลโหลครับ
ชาย
ฮัลโหลครับ
สู้ๆนะครับพี่
ครับ ฮัลโหลครับ โอ้ใครมาสวดมนต์เวลานี่เย็ดแม่เขาจะนอน เลิกสวดดิ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
โตตะ
ครับพี่
เออ เองอ่ะ เอาไง
เอาไงเรื่องอะไรครับพี่
ก็เองอ่ะท้าพี่ไม่ใช่เหรอกับไอ้พวกสักลายอ่ะ
ผมไม่เคยท้าพวกพี่พวกพี่พี่สักลายเลยนะครับ
เหรอ
ครับ แต่ว่าถ้าพี่สักลายจะเอาจริงๆผมก็พร้อมอะครับ
เจอกันหน้าบ้านนะ เดิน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 
อืม คนสักลายยังกลัวฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าไงครับ
ผมโดนแฟนทิ้งอ่ะพี่
เออมันก็ไปหาเมียใหม่วะบอกอะไรกูล่ะ
นี่อ่ะ ผมลืมเขาไม่ได้อ่ะพี่ทำไงอ่ะ
ก็เอาเห็ดท้องเลยเย็ดจนท้องอ่ะ เย็ดจนท้องแล้วบอกว่ารักอ่ะ
โอ้เขาผมผมให้เขาไปเอาออกอ่ะพี่
เออไปเอาออกก็ไม่เป็นไรหรอกงั้นก็หาพวกวินมอไซค์มาลงให้มันสะสมไปซะ
พี่ผมผมต้องทำยังไงดีอ่ะพี่
เอาง่ายๆหลอกให้ไปโดนลงแขก
ดูนิโกเลยเงี้ยพี่
ใช่ครับ
โอ้ สู้ๆนะครับพี่คืนนี้
ไอ้เหี้ยเมียมึงโง่หลายเนาะเมียมึงทำมึงอกหักมึงก็ทำรักคนใหม่เถอะ ว่าไงครับ
มาลีผมขอโทษที่หลับพี่นะครับผมเป็นกำลังใจพี่นะครับพี่มาลี
ครับขอบคุณมากครับ
พี่มาลีตั้งใจ stream นะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่แหม่ม
พี่แม่แม่มึงไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮียเดี๋ยวกูแจ้งความนะกูแจ้งความนะ ไอ้เฮียเนี่ย ฮัลโหลครับ ว่าไงครับ
เห็นหน้ามึงดีดีแหม่มสัตว์
ฮัลโหลครับ
ว่าว่าไงครับ
เอ่อเอ่อสวัสดีครับพี่พี่มาลี
สวัสดีครับ
เอ่อพี่หล่อมากครับจากใจคนเลี้ยงงูสิงครับ
มึงเลี้ยงงูสิงนะ
ใช่ครับงูสิงนาด้วย
กูจะกินงูเห่า
บนหลังคาด้วยนะพี่
ไปกินกับพ่อมึงอะ
ฮัลโหลต๊อด
ครับพี่
ต๊อด
ครับครับ
ต๊อด อยู่ไหนอะเล่นแล้วเนี่ย
อะไรนะครับ
เล่นตอนไหนอะเล่นตอนไหนอะ
นี่นะครับตอนนี้นะครับกำลังจะเล่นครับ
โอเคครับเดี๋ยว เราเจอกันนะต๊อด
เจอพ่อมึงเจอแม่เนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้ลูกกะลีเฮียมาลีอีควายควายอีแมมเดี๋ยวกูสักกระเบือยัดหนีแม่มึงไอ้เฮีย
กูไปทำอะไรให้พวกมึงไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ย
อะไรไอ้สัตว์เฮียตาลูกกะลี โอ้ยตาลูกกะลี
ชาติที่แรกกูไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้หรือเปล่าวันนี้
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะเฮียตาลูกกะลี
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
เอ่ออันนี้ใช่พี่มาลีหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
เอ่อผมอยากอยากอยากจะถามว่าแบบมันมีคนหนึ่งมาส่งของครับชื่อนายอมฤตกับไออะไรวะ อะไรวะอิทธิเดชหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อันนี้ใช่มาเล่นสวยมาหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ชื่ออะไรครับเนี่ยอายุเท่าไหร่
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับพี่มาลี
โอ้ย หาสาวหน่อยเว้ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
มันไม่มีเสียงผู้หญิงจริงเหรอวะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ว่าว่าไงครับ
อันนี้สสภเมืองโคราชนะครับ
ครับว่าไงครับ
เออพอดีได้ข่าวว่าบ้านคุณเอ่ออยู่ตรงสี่หนึ่งสามโคกกวดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มั่วมั่วมั่วสุมเคตามีนหรือเปล่าครับกินหนมดมเคครับ
อ๋อผมไม่ยุ่งวุ่นวายครับยาเสพติดผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ
ใช่เหรอครับพอดีชาวบ้านแจ้งมานะครับ
ชาวบ้านคนไหนครับผมไม่เคยยุ่งวุ่นวายเลยนะพวกแบบยาเสพติดเสพติดอ่ะ
สามสิบนาทีผมขออนุญาตเข้าไปบ้านคุณเด้อรีบๆเร็วเด้อ
อ๋อโทษทีครับไม่มีใบอนุญาตเนาะ
มีครับจะดูไหมครับ
ดูครับ
โอ้โหปากดีอย่างงี้ขอจับจับจัดเต็มปรับเต็มนะครับ
ครับผมลงบินด้วยนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไปทำกรรมอะไรวะชาติที่แล้วกูไปทำกรรมอะไรไว้วะคนดู ไม่คือผมถามหน่อยชาติที่แล้วผมไปทำกรรมทำอะไรไว้ ไอ้เหี้ย กูก็ไม่เคยไปหลอกล่อหาตีนหาเสี้ยนหาอะไรนะเย็ดแม่จะมีจะมีคนจะมามาแต่กระทืบกู จากชาติที่แล้วกูไปทำอะไรไว้กับใครวะ กูถามดิไอ้เหี้ย กูไม่เคยทำอะไรไว้กับใครด้วยไอ้เหี้ย อ่ะแล้วตัวกูเป็นเหี้ยอะไรอยู่นี่เนี่ยเอาเอาเอากูตกแมปเอา เฮ้ยตัวกูเป็นไรเนี่ย นายกดูที โอ้ ชาติที่แล้วผมไปทำอะไรไว้สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ ชาติที่แล้วผมไปทำอะไรไว้กับใครหรือเปล่าวะคนดูสี่พันกว่าคนถึงไม่พอใจผมเนี่ยอะผมถามดิ ชาติที่แล้วผมไปข่าวโคตรพ่อโคตรแม่ใครตายก็ไม่มีนะครับ
ตอนตี
ว่าว่าว่า
ที่ผมไปแทงแม่งเล่นมาตัวนึงอะพี่มันจะเอากูเนี่ย
อยู่ไหน
ไอ้เล่นกับไอ้อาเธอร์สองคน พี่จะเรียกรวมเลยไหมพวกมันเริ่มกันได้แล้วนะ
เรียกรวมเลย เรียกเรียกรวมเลย
ไอ้อาเธอร์ทำดีน้อง
อะ
เรียกรวมให้หน่อย
เรียกให้ผมเรียกอะนะ
ทำ เออเรียกเลย
โอเค
ใช่ใช่
เรียกทั้งหมดเลย
โอเคโอเค
เข้ามารวมเลยมาเจอกันสภาเลยก็ได้พอไปเอายายงยามาแจกก่อน
ไม่ไม่พี่โอนตังค์มาให้ผมสี่แสนห้าผมเอามาละพี่โอนมาให้ผมสี่แสนห้า
ได้แล้วพี่ได้มาหมดแล้ว
สี่แสนห้าไอ้เหี้ยอะไรทะลึ่งไอ้สัตว์
สี่แสนห้า ร้อยขวดซื้อได้แค่สามร้อยขวด
ตอนเนี้ยกูจะออกจากสี่ร้อยขวดยังไงเนี่ยกูเจอโดนสี่ด้านเลยเนี่ยออกมาหน้าบ้านไหนล่ะมึงมาไหวเหี้ย
พี่อยู่ไหน
อยู่หน้าโรงพยาบาล มึงไปบอกสะพานหรือนายกดึงกูดิไอ้เหี้ย
<laughs> ผมหนีพวกมันอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งอยู่บนเขาเนี่ยพี่
โอ้ไอ้เหี้ยรวมกันก็ไม่มากันสักทีไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งนายกแม่งมึงดึงดิไอ้เหี้ย
ไม่ละพี่รวมให้ละเคทูจอดนิ่งๆดิ
ไม่รวมก็คือตามคนเข้ามาในในวอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยก็มากันแล้วเนี่ย